ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ ประมาณเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ หลังจากตลาดเปิดไปชั่วโมงหนึ่ง เราจะได้เห็นภาพลมอารมณ์ตลาดแล้วก็มาวิเคราะห์กัน <coughs> เพื่อความ แม่นยำในการวิเคราะห์นะครับ จะเห็นภาพได้ได้ชัดขึ้นนะครับ ดีกว่า วิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาด นะครับ แล้วก็ เป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ที่หลักทรัพย์ไอร่าเราจะทำการไลฟ์สดนะครับ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับในเฟซ Facebook ไอร่านะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งคือ Money Station นะครับ สามารถส่งคำถามเข้ามาถามตอบหุ้นรายตัวนะครับ แล้วก็จะจะตอบพยายามตอบทั้งสองเพจเลยนะครับ ครับ ภาพรวมของดัชนีวันนี้เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ ดัชนีมีการเด้งขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับนะครับ มีการเด้ง เด้งขึ้นระหว่างวัน เราจะซอยย่อยลงไปนิดนึงเป็น สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ จะเห็นได้ว่าวันศุกร์มี มีเด้งขึ้นมานะครับ แล้ววันนี้ ย้วยลงมาอีกแล้ว อาการไม่ดีเลยนะครับ อาการ ตอนนี้ทยอยทำโลวันลงมาทยอยทำโลวันลงมานะครับสำหรับตลาด นะครับ เหตุผล ก็คือ ดัชนีเหมือนจะหลุดเส้น ห้าสิบ วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะอยู่ต่ำกว่ามาสามวันเรียบร้อย นะครับ เราเอาเส้นนี้ออกก่อน นะครับ จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของจะเห็นได้ตรงนี้เนี่ยเป็น double ถ้าเราจะดู ให้มันชัดลงไปนิดนึง double bottom นะครับ double bottom คืออะไร ก็คือ จุดที่มี อืมโอเคเอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้ดูกราฟ นะครับ ก็เอ่อเป็นจุดที่ เคยลงมาแล้วสองครั้ง เดี๋ยวรอเครื่องแป๊บหนึ่ง ก็คือเราเคยลงมา หนึ่งพัน สามร้อยหก ครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อวันศุกร์ก็ลงมา หนึ่งพันสามร้อยสอง นะครับ ครั้งครั้งก่อนหน้าเนี่ยเรามันก็เด้งขึ้นไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ เด้งแรงมากนะครับ ก็เด้งอย่างอย่างเงี้ย ขึ้นไปชน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มาเป็นเวลา สามครั้งนะครับ แล้วก็ ไม่ผ่าน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ การบัญชานิดหนึ่ง นะครับเอาเป็นว่าณตรงนี้เนี่ย มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงที่ ดัชนีจะหลุดแนวรับตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วถ้าหลุดลงไปล่ะเป็นยังไง ในแง่ของ Price Pattern นะรูปนี้มีความน่าเชื่อถือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับก็ต้อง ลุ้นว่ามันจะตีสามารถตีกลับขึ้นไปได้หรือไม่แต่ว่าจากเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มัน โอ้ลงเร็วเลยนะครับ มัน เป็นคล้ายๆ failure swing นะครับก็ต้องดู ดูว่าตั้งจะยันยันกันอยู่ไหม นะครับวันนี้หุ้นที่ลงลงนำโด่งเลยจะเป็น เอ โอ ที นะครับ ท่านผู้ชม สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ เลยนะครับเราจะตอบให้ถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ตัวนี้ก็เป็นรูป Head and Shoulder นะครับสำหรับ เอ โอ ที ตอนนี้มันมีมีเรื่องของ Good Governance นะครับ คือ คือเราต้องมองนะครับว่าเราซื้อซื้อหุ้น ซื้อหุ้นเขาเนี่ย เราถือว่าเราเป็น เป็น เป็นผู้ถือหุ้นนะครับเพราะนั้น แล้วก็ เริ่มมีการมองว่า ค่อนข้างจะช่วย ช่วย King Power เยอะนะครับมันก็เลยไป เริ่มทำให้ความน่าเชื่อถือในเรื่อง Good Governance เริ่มเริ่มเริ่มฝรั่งเริ่มถามหานะครับ โอ้รอบนี้หลุดสี่สิบแน่เลย แล้วก็ ไม่รู้จะเปิดสนามบินน่านฟ้าได้เมื่อไหร่นะครับลำบาก นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งดูโฮม ก็น่าจะเป็นลักษณะของ sell on fact นะครับข่าวดีออก volume แค่ชั่วโมงหนึ่งจะเยอะกว่าเมื่อ ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้เป็นสัญญาณเหล่านะครับสำหรับดูโฮมเป็น false signal ตี new high แล้วตบลงมาเลยรวบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำถามกัน ยังไม่มีคำถามเข้ามาเลยนะครับ ยังเช้าอยู่ไหม ครับ ครับคุณทัศนีนะครับ ครับสวัสดีครับนะครับ นงนภัสนะครับปตทนะรับอยู่เท่าไหร่ กทมันจะเป็นกรอบ ชาวนาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอยู่ระหว่าง เป็นรูปสามเหลี่ยมนิดนึง นะครับ ข้างบนแนวต้านก็จะเป็น เป็น triple top นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใน channel ระหว่าง สามสิบเจ็ดบาทถึงสี่สิบเอ็ดบาท นะครับสำหรับปตท ก็ลงมาก็ทยอยซื้อนะครับใกล้ๆสามสิบเจ็ดก็ทยอยซื้อบริเวณนี้นะครับแล้วข้างบนก็ทยอย ขายนะครับ ครับก็ทยอยส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ นะครับทางเพจของ ไอล่ายังว่างอยู่เลยนะครับ นะครับถาม บี ที เอส เข้ามานะครับ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่าลงนะครับยังลงได้อีกเยอะ น่าจะตรงนี้ วัดทุกวันไม่เหมือนเดิมนะ ก็ยังลงอีกนะครับ ในเพจไอล่าไม่มีคำถามเข้ามาเลย แปลกใหญ่ ไม่เห็นนะ ในนี้ทำไมไม่เห็น ไม่ต้องกด refresh ไหม กดไม่ได้ฮะ อ่ะมันมัน มันไม่เห็น ครับคุณเบสนะครับ ที เอฟ จี นะครับ ที เอฟ จี ซี เอฟ จี ซีเรียสแล้วนะครับไม่ค่อยดี มีแท่งแดงใหญ่ออกมาเลยนะครับ แนะนำว่าว่าว่าขายก่อนดีกว่าไม่ต้องรอให้มันหลุดตรงนี้นะครับสี่บาทสี่สิบสี่ตรงนี้ก็สี่เจ็ดหกก็มันแท่งมันค้ำใหญ่ใหญ่มากนะครับเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวที่ high beta มากเวลาขึ้นขึ้นเร็วมากเวลาลงก็ลงเร็วนะครับดูตอนมันลงสิมันลง มันก็ลง ลงก็คือลงนะครับจริงจังมาก นะครับ คุณดุสิตครับสวัสดีครับ คุณแสงชัยนะครับแอดวาน แอดวานก็ยัง ยืนยันสัญญาณขายเหมือนคือเวลาบอกมีสัญญาณขายนี่เราสามารถทำกำไรได้นะครับเพราะว่าเราไปสามารถไปไป short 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 sell ในหุ้น single stock ก็ได้หรือจะซื้อ put put option เขาก็ได้นะครับต้องอยู่กับเขาให้ได้นะครับตลาดมันเป็นลักษณะนี้เนี่ยมัน อีกนานจะเล่นเล่นซื้อแล้วขึ้นอย่างเดียวคงคงยาก นะครับ ก็ target ก็อยู่ ข้างล่างเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับ เคแบงก์ ก็โลเดิมนะครับ เคแบงก์ ประเด็นก็คือ กลัวกันว่าเขาจะมาขายบนกระดาน นะครับเพราะว่าเงื่อนไขมันโหดนะ เงื่อนไขในการขายหุ้นคืนบนกระดานเนี่ย ก็คือ คุณจะต้อง เงื่อนไขการขายหุ้นคืนบนกระดานเนี่ยโหดโหดมากนะครับก็คือว่า คุณจะต้อง ต้อง ขายในราคาเฉลี่ยห้าวันบนทำที่ทำการ นะครับแล้วก็เฉลี่ยห้าวันไม่พอต้อง discount อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบบาทเท่าไหร่อ่ะ สิบ สิบสี่บาทนะประมาณนะผมเดาๆประมาณสิบสี่บาท มันก็ ก็หนักกระสิตกใจกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องขายถึงต่ำกว่าเจ็ดสิบอีกนะครับ ก็ก็เลยเป็นเป็นปัจจัยลบแต่ว่าในแง่นักวิเคราะห์เราคุยกันแล้วนะครับเพราะว่าในในในมติเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นพิจารณาจากผลผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เขาขายบนกระดานเนี่ย เขาต้นทุนก็ซื้อมาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบนข้างบนนู้นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทด้วยเท่าเท่าที่จำได้ นะครับก็ขาดทุนเกือบครึ่ง ขาดทุนนี่พันกว่าล้านเลยนะครับพันกว่าล้าน เพราะนั้น เราก็เลยคิดกันว่า น่าจะเป็นทางออกมันมีทางเลือกสองทางนะครับทางที่หนึ่งก็คือขายบนกระดานซึ่งจะขาดทุนพันกว่าล้านเลยกับทางเลือกที่สองก็ถือไปอีกสองปีแล้วก็ไป write off ออกก็คือไปตัด ไปเลยซึ่งตรงนั้นเนี่ย การ write off จะทำให้ประโยชน์ของผู้ถือหุ้นได้สูงนะครับก็คือว่าจะทำให้ อาร์ โอ อี มันเพิ่มขึ้น คือส่วนที่หาเนี่ยจำนวนหุ้นที่หามันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้น อาร์ โอ อี ก็จะจะสูงขึ้น นะครับผมก็เชื่อนะครับว่าน่าจะเลือกทางเลือกที่สองนะครับแต่ราคามันก็ เอาเป็นว่าอย่าหลุด new low นะกัน เกิดก็บ้าเลือดขายบนกระดานขึ้นมา low เดิมก็อยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เก้านะครับอย่าหลุดนะ ถ้าหลุดบรรดาพวกขา short จะถล่มจะช่วยกันถล่มอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ นะครับ เอ่อถามปูนใหญ่มา ปูนใหญ่ก็ไม่ค่อยดีนะครับ อืม แต่ก็จะเป็นขาขึ้นถ้าอยากจะถือนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะ short ลงมาซื้อข้างล่างเนี่ยมันก็อยู่ นะรับมันอยู่สามสามร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ <coughs> คุณอุ้ยนะครับ เจ เอ็ม ที อยาก Deposit Run อืม ไม่คิดว่าจะมี ที่สุดของที่สุดโผล่มา Let Profit Run ไปนะครับ จะสวยอะไรขนาดนี้ ที คิว เอ็ม วันนี้อาจไม่อ่านชื่อนะมองไม่เห็น ที คิว เอ็ม มาถึงจุดสำคัญแล้วนะครับมาที่เส้นยี่สิบห้าวัน ก็พยายามเด้งอยู่นะครับก็ ยังรับอยู่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าหลุด หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่อยคัดทิ้งนะครับสำหรับ ที คิว เอ็ม จะเป็นส่วนตัวผมผมขายแล้วแหละเพราะมันเป็น bearish divergence มัน มันเหมือนก็สุดแล้วแหละขาขึ้นนะครับ เอ็น อี อาร์ โบะ นี่ดูซีรีส์เกาหลีบ่อย มู่ มีสัญญาณซื้อด้วย เอาจี นะครับ ก็คือต้องยืนสองบาทเก้าสิบได้นะครับถึงจะเป็นสัญญาณซื้อแล้ว ขึ้นคงขึ้นอีกยาวเลยนะครับระเบิดระเบ้อ ชั่วโมงนี้หุ้นใหญ่ๆเล่นไม่ได้เล่นตั้งแต่หุ้นตัวอย่างเงี้ยเล็กๆ small cap medium cap เจ เค เอ็น อืมอ้าวเตรียมตัวลงแล้ว หลุดเส้นยี่สิบห้าวันลงมาระวังนิดนึงนะครับก็จะ confirm ถ้าหลุด หลุด low เดิมที่ห้าบาทสี่สิบห้าก็จะเป็นสัญญาณขายเลยนะครับ ไม่ไม่สวยแล้วแหละขึ้นมาเยอะแล้วก็โดน โอ้วันก่อนก็ว่าลุ่มขายหนักมากนะครับ หุ้นโอ้นี่คำถามเยอะมาก แต่มันไม่เข้าในเว็บไงหาไม่เจอ สวัสดิ์ โอไอ ลง มันเกิดสงคราม ราคาขึ้นเมื่อ ออมสินบอกจะเข้ามาลุยด้วยแล้วโอ้โหเห็นดอกเบี้ยแล้วถ้าอย่างนั้นจริงเนี่ย มันจะเละหมดเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่แนวรับสุดท้ายที่สี่สิบเจ็ดถ้ารับไม่อยู่นี้ลงยาวเลยนะครับสำหรับสวัสดิ์นะครับพอ คุณเล็กนะครับเท่าแก่น้อย อืม ดูปุ๊บแล้วก็เรารู้ปั๊บแล้วว่า <coughs> พอหลุดยี่สิบห้าวันปุ๊บ แท่งแดงใหญ่เลยนะครับจบรอบเลยนะครับต้องขายนะครับ วันนี้มีแต่หุ้นขาย ถ้าเราขายเราจะไม่ติดหุ้นนะ เราจะก็จะขาดทุนแค่ตรงนี้หยุดอันนี้ก็มีสัญญาณขายแล้วก็คุยตั้งนานละ สองอาทิตย์แล้วมั้งนะครับว่าตั้งแต่เก้า เขาเพิ่มทุนนี่เพื่อนฝูงตายเรียบ นะครับก็ลงได้อีกนะครับ หกสิบสองบาทแล้วนะครับ พัฒมนครับสวัสดีครับ บี เจ ซี ตอบให้ข้อหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปอีกสองข้อเผื่อมีคนอื่นถามด้วย มีคำถามเพียบเลยเดี๋ยวผมเกรงว่าจะตอบคนอื่นไม่ทันตอบท่านละข้อก่อนนะกัน อันนี้ก็ โอ้ถ้าหลุดสามสิบห้านี่ลงไปยี่สิบห้าเลยนะครับโอ้ยแต่ละตัว คุณเกตนะครับคิวเฮาส์ใช่ป่ะทำไม ทำไม ครับอืม ก็จ่อแนวรับเช่นเดียวกัน ว่า ทำท่าจะหลุดไปแล้วด้วยนะครับ ก็น่าขายเหมือนกันนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร นะครับซ้ำกันละ ไอ วี แอล มันมีสัญญาณขายนะครับเพียงแต่ว่าวันวันศุกร์ rebound หลอก สัญญาณขายใหญ่ด้วยนะครับ อืม ลงได้ลึกเลยนะครับ target แรกนะรับได้มันอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะลึกลึกพอสมควร นะครับ โอ้โหเน็ตเพียบเลยถึงไหนแล้วไม่รู้ ครับสวัสดีครับคุณทัศนี ซี พี อาร์ คุณนบนี่ถ้าถือหนึ่งปี ไม่ต้องรอไม่ต้องรีบซื้อเลยนะครับตลาด เดี๋ยวมันก็ลง เมื่อไหร่เท่านั้นแหละ ถ้าหลุดพันสามเมื่อไหร่ก็ลงเลย แนวรับมันจะอยู่ลึกๆกันนะครับประมาณหกสิบสอง นะครับ โสภา ผาแดงอืมยังอยู่เหรอ ไม่ใช่อะไรนะมันไม่มันไม่ติดโมเดลทีแบบโอ้โหแอบขึ้นครับ ก็ยินดีด้วยคนที่มีอยู่ก็ มันเริ่ม overbought นิดนึงแต่ก็ ขึ้นแบบนี้มีเรื่องอ่ะมันต้องมีข่าวดีมากๆอ่ะอืมขึ้นครับ ก็ถ้ามี reversal pattern อะไรก็ลองไปศึกษาดู candlestick ในตัวของแท่งเดียว one day reversal เกิดขึ้นแล้วค่อยขายก็ได้หรือจะทยอยขายก็ได้เพราะว่านี่มัน overbought มากแล้วนะครับ แต่มัน หรือวันไหนที่มันออกข่าวดีเมื่อไหร่ก็ sell on fact ได้เลยนะครับ ที เอ อี ครับ ที เอ อี น่าจะลงน่าจะหลุดแนวรับได้เช่นเดียวกันนะครับแนวรับ target มันอยู่ สองบาทสามสิบสี่ นะครับ คุณเล็กบอกมี มีทุกวันนะครับสำหรับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับของผมก็จะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็วันอังคารกับพฤหัสจะเป็นน้องใหม่ของไอร่าเรา เด็กใหม่ไฟแรงน้องก๊อฟนะครับก็ดูได้ทุกวันเลยนะครับ <coughs> เวลา สิบเอ็ดโมง <coughs> ของผมประมาณ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สเต็กให้ทีละคำถามก่อนนะครับ ตอบไม่ทันแล้ววันนี้ เยอะมาก มาลุ้นระทึกแต่ผมเชื่อว่าหลุดนะ ขายเหรอ ถ้าหลุด สิบสี่บาทหกสิบ ก็จะไปเจอกัน สิบสองบาทนะครับเดี๋ยวดูเซ็ตแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเครื่องวันนี้ ก็แก่น้อยตอบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับว่าให้ขาย นะครับ วี เอ็น ที อ้าว แต่ก็ไม่สวยแล้วทำท่าเหมือนจะเบรกจะเบรกแต่มันเป็นโดจิเป็นอุตลุดเลยนะครับถือว่าตรงนี้เนี่ย ชนแนวต้านอยู่แล้วก็ไม่ผ่านนะครับก็ควรจะขายไปก่อนหรือจะรอแล้วก็รอรับแถวประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะรับข้างล่างนะครับ เอ อี ซี ไม่มีวอลลุ่มนะครับ ดูไม่ได้ เอ็ม ซี เอส ตอนนี้ก็มีสัญญาณขายเหมือนกันโอ้โหขึ้นอะไร สามสามเด้งเหมือนกันนะครับ อืม ครับ คือถ้าจะเล่น <coughs> สไตล์เอาเงินปันผลนะครับ <coughs> เราไม่ควรมาซื้อใกล้ๆวัน X เราต้องซื้อต่อนู่น <coughs> ช่วงช่วงปลายปีนะครับ แล้วก็คาดกันว่าตัวไหนเป็นยังไง นะครับแล้วก็ถึงราคาตรงนั้นมันจะยังไม่รับตรงนี้เนี่ยมันราคามันรับดีเวเดนไปหมดแล้วนะครับ ครับ ยังมีเวลาตอบ ซี เค นะครับ อ้าวหลุดเรียบร้อย จบรอบนะครับสำหรับ ซี เค อืม บี เจ ซี ตอบไปยังวะ ก็ อย่าหลุดตรงนี้นะครับ ภาพรวม คือ อย่าหลุด หนึ่งพันสามร้อย นะครับโอกาส ตอนนี้ หกสิบ สี่สิบ แล้วที่โอกาสที่จะหลุดมี มีค่อนข้างสูง ดูจากหุ้นที่เราวิเคราะห์หุ้นรายตัวกันไปแล้วเนี่ย แต่ละตัวนี่ ทรงและอยากลงมากกว่า นะครับ โอเคแล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวัน กันนะ เจอกันอีกทีวัน วันพุธนะครับอาทิตย์นี้มีครบ นะครับแล้วมาดูกันสำหรับขาช็อตบรรจุกระสุนเต็มแม็กเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งยิงนะรอหลุดก่อนแล้วค่อย ค่อยค่อยยิงนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ